สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa Payakorn หรือสาวไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโดยผ่านพลังงานของไพ่นะคะ ซึ่งการทำนายดวงเป็นดวงโดยรวม ฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูอย่างมีสตินะคะ มาดูไพ่ใบแรกที่เปิดให้แก่ชาวราศีสิงห์นะคะ ซึ่งเป็น ไพ่ ตัวตนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ได้ไพ่ Strength ค่ะ ไพ่ Strength ไพ่6ถ้วยค่ะ 6ถ้วย 6ดาบ 8เหรียญ The Hermit Justice นะคะ 9เหรียญ 8ถ้วย King ถือไม้เท้าแล้วก็ Devil ค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนนี้เดือนพฤษภาคุณได้ไพ่ Strength ไพ่ Strength เป็นไพ่แห่งการ แข็งแกร่งอดทน ควบคุมนะคะ ในเดือนนี้ถ้าคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์คุณเป็นคนที่มีความอดทน มีความอดกลั้นสูงมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งแกร่งนะคะ เก่งแกร่งเหมือนผู้หญิงคนนี้นะคะ เหมือนไพ่ใบนี้นะคะไพ่ Strength นะไพ่ใหญ่อิทธิพลค่อนข้างจะเยอะ คุณจะผ่าน เรื่องราวผ่านวิกฤตผ่านปัญหาต่างๆไปได้ นะคะ ในเดือนนี้นะ อย่างไรนะคะ เพราะว่าคุณได้รับการ support จากครอบครัว หรือเพื่อนเก่าๆ คนเก่าๆ คนเดิมๆ ครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมนะคะ มาช่วยเติมเต็ม support ความรู้สึกนะคะ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวคนเดียวนะคะ ฉะนั้นคุณต้อง มองหาด้วยสถานการณ์เนี้ยมองหาไม่ใช่ว่าเกิดปัญหาขึ้นคุณอยู่คนเดียว ใช่คุณเก่งคุณแกร่ง แต่คุณจะต้องมีคนคอยช่วยเหลือคอย support อาจจะเป็นคนเก่าๆ คนเดิมๆ ครอบครัวเก่าครอบครัวเดิม หรือบางคนมีโอกาสได้กลับบ้านนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ได้กลับบ้านได้กลับไปอยู่ที่เดิมๆนะคะ อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยเนาะปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับคุณอะไพ่ดาบมันคือไพ่ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เวลาจะช่วยเยียวยา เวลาจะช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและเวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างค่อยๆอาศัยจังหวะอาศัยเวลานะคะ เนาะเพราะว่าที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่มีความพยายาม มีความพยายาม มีความ แข่งขันมีความขยันนะคะ พยายามสูงสุดนะคะ8เหรียญมีความพยายามไม่ว่าจะพยายามทำงานพยายามหาเงินพยายามเก็บเงินพยายามสร้างตัวตนนะคะสิ่งที่คุณมีความพยายาม นะคะ แต่คุณยังรู้สึกว่าตัวคุณโดดเดี่ยว สันโดษหรืออาจจะเป็นตัวคุณที่ชอบสันโดษก็ได้ชอบโดดเดี่ยวก็ได้ อยู่คนเดียวก็ได้นะคะไพ่ The Hermit ขึ้นมาแต่ไพ่ Hermit ขึ้นมาบอกว่าทำอะไรอ่ะคุณต้องทำด้วยความมีสติมีความรอบคอบมีความรอบรู้นะ มีสติมีความรอบคอบมีความรอบรู้แล้วคุณจะชนะปัญหาอุปสรรคทั้งปวงนะคะเพราะว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะได้รับความยุติธรรมนั้นในเดือนพฤษภาคมนะความซื่อสัตย์ความยุติธรรมนะกำลังจะมาหาคุณ เนาะความซื่อสัตย์ความยุติธรรมกำลังจะเกิดกับคุณนะคะของชาวราศีสิงห์นะคะ ขอเพียงคุณเป็นคนที่ มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะ มีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็คุณบางทีคุณรู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณมีเงินคุณมีทองคุณมีเงินเก็บนะคะมากพอนะคุณไม่ค่อยสนอะไรคุณต้องมีความซื่อสัตย์มีความ เชื่อมั่นในตัวเองนะคุณถึงจะผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปได้นะคะแต่ คนรอบข้างหรืออะไรบางทีคุณไม่ต้องไปสนใจมากเพราะการที่คุณแคร์คนอื่นมากไปสนใจคนอื่นมากไปคุณรู้สึกว่าตัวเอง ซึมเศร้าเหงา นะคะ มีโอกาสเป็นได้หมดเลยนะคะไพ่8ถ้วยคุณรู้สึกอารมณ์คุณแบบ ซึมซึมเศร้าเศร้าเหงาเหงานะคะบางที มันทำให้จิตตกนะคะการรู้สึกการที่ว่าคุณจะต้องแคร์คนอื่นมากเกินไปนะคะแล้วก็ ในใจคุณคิดว่าคุณอยากมีความมั่นคงอยากมีความตั้งหลักได้ปักฐานได้ในเรื่องของการงานนะคะงานคุณมั่นคงนะคะแต่ ระวังนะคะ ระวังในเดือนนี้นะ ในเดือนนี้นะในเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณได้ไพ่เดวิลขึ้นมาคุณจะรู้สึกว่าตัวคุณมีความมีกิเลสมีตัณหามีความลุ่มหลงนะคะเมื่อไหร่ที่มีกิเลสมีตัณหามีความลุ่มหลงเข้ามา อย่างอื่นความมีสติความรอบคอบของคุณจะหายไป นะคะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่อย่างที่บอกไพ่ การทำนายดวงนะไพ่ ดูดวงไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะว่าอันนี้เป็นภาพรวม ดวงโดยรวมโดยกว้างฉะนั้นอาจจะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะเตือนสติเรานั่นเองนะคะอันนี้เป็นไพ่โดยรวมนะ เดี๋ยวจะเจาะลึกให้ทีละเรื่องนะคะ แต่ไพ่บอกว่านะคะ มาดูไพ่บอกว่าเดือนนี้คุณเป็นคนที่ เก่งแกร่งไม่พอคุณเป็นนักล่า นักล่าไพ่บอกว่าคุณเป็นนักล่า ฉะนั้นนักล่าไม่ใช่ล่าอย่างเดียว ฉะนั้นทำทุกอย่างด้วยความมีสตินะคะ มีสติ มีความรอบคอบ มีความรอบรู้ มีความซื่อสัตย์ยุติธรรม ไพ่บอกเรานะ มาดูในเรื่องของการงาน การงานของชาวราศีสิงห์นะคะ เรื่องงานนะ การงานของชาวราศีสิงห์นะ ขอเปิดด้านการงาน การงานชาวราศีสิงห์ได้ไพ่3ดาบ ไพ่3ดาบขึ้นมา ไพ่6ไม้เท้า ไพ่7เหรียญ แล้วก็ไพ่9เหรียญ ในเรื่องของการงานบอกเลยนะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเหนื่อยใจท้อใจบ้างในเรื่องของการทำงานเนาะ บางทีงานบางอย่างมันไม่ได้แบบได้ดั่งใจเสมอไป อาจจะมีท้อใจบ้างทุกข์ใจบ้างเครียดบ้างอะไรเงี้ย แต่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานอยู่ แต่ต้องอาศัยจังหวะเวลานิดหนึ่งนะคะ อาศัยจังหวะเวลานิดหนึ่งในเรื่องของงานนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะทำงานแล้วก็ต้องรอดูผลลัพธ์ รอดูประเมินผลว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปอ่ะ มันคุ้มค่าไหม คุ้มค่า คุ้มเวลา คุ้มกับการเสียเงินลงทุนอะไรเงี้ยนะคะ เพราะคุณทำไปบางทีคุณมั่นใจในตัวเองเกินไปนะคะ ไพ่9ถ้วยขึ้นมา บางทีคุณมีความมั่นใจ มีความแบบภูมิใจในตัวเองมากเกินไปอะไรเงี้ยนะคะ บางทีมันทำให้ทำโดยที่แบบไม่มีสติ ไม่มีความรอบคอบ มันจะทำให้คุณแบบรู้สึกเหนื่อยบ้างอะไรบ้างนะคะ ช่วงนี้ แต่ก็รอดูผลลัพธ์ค่ะ บอกแล้วนะ เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น เดี๋ยวการงานคุณก็มั่นคงค่ะ เนาะ มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินชาวราศีสิงห์ เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินชาวราศีสิงห์ ได้ไพ่ใบเดิม เห็นไหมคะ การเงินของคุณช่วงนี้คุณอาจจะหมดไปกับเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ เรื่องของการแต่งตัว เรื่องของการใช้จ่าย เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ ถามว่าเรื่องเงินเหนื่อยไหม เหนื่อยค่ะ นะคะ ได้ไพ่ใบเดิมด้วย 9ถ้วย ไพ่สเต็ง The Fool แล้วก็3ดาบ เรื่องเงินเหนื่อยไหม เหนื่อย คุณอาจจะหมดไปกับเรื่องของค่าใช้จ่าย การดูแลตัวคุณ การมั่นใจ การหว่านเสน่ห์ ไปไหนคุณอยากให้คนมอง ไปไหนคุณอยากให้คน ให้คุณดูดี ตัวเองดูดี ให้คนมายกยอนะคะ แล้วมันทำให้คุณถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยนะคะ จริงๆคุณต้อง แต่ในเรื่องเงินคุณเก่งอยู่แล้ว ไพ่บอกแล้วนะว่าถ้าคุณเก่งคุณแกร่งคุณผ่านจุดนี้ไปได้เลย ในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้ต้องเหนื่อยหน่อยแหละ อดทนหน่อยนะคะ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ นะ ในเรื่องของการเงินนะ ไม่ใช่ว่าคุณหาเงินไม่ได้ คุณหาเงินได้ แต่คุณก็ใช้จ่ายเก่งเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ อ่ะ มาดูในเรื่องของ การเงินแล้ว มาดูในเรื่องของ โชคลาภ โชคลาภชาวราศีสิงห์ ขอดูโชคลาภนะคะ โชคลาภชาวราศีสิงห์นะ โชคลาภได้ไพ่10ดาบ 10ดาบ2เหรียญ 8ดาบ แล้วก็9ดาบ อ่ะ โชคลาภไม่เด่นเลยนะคะ มีปัญหามีอุปสรรคทั้งนั้น ในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภทางด้านการเงินบอกเลยไม่เด่นนะคะ การเสี่ยงโชคก็ไม่เด่น นะคะ โชคลาภของคุณไม่เด่นนะ ในเดือนนี้บอกแล้วนะ คุณจะต้องเก่ง ต้องแกร่ง ต้องอดทน คุณถึงจะผ่านไปได้นะคะ เนาะ โอเค มาดูเรื่องของโชคลาภแล้วมาดูเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของชาวราศีสิงห์ เรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพชาวราศีสิงห์ เรื่องของสุขภาพจะเป็นอย่างไร สุขภาพช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ เหนื่อยบางที แต่คุณก็จะผ่านไปได้นะ บางทีมันทำให้คุณแบบสุขภาพของคุณให้ระมัดระวังเนาะ ทำอะไรให้มีความรอบคอบ มีความระวัง ไม่งั้นเกิดอุบัติเหตุเนาะ ได้นะคะ บอกเลยนะเรื่องสุขภาพของคุณนะคะ ทำอะไรให้มีสติมีความรอบคอบนะ แล้วคุณจะผ่านไปได้นะ เรื่องของสุขภาพนะคะ เนาะ อาจจะมีบาดเจ็บบ้างเล็กๆน้อยๆ สุขภาพไปแล้ว มาดูในเรื่องของความรัก ความรักจะดูความรักคนโสด คนที่มีคนคุยและคนที่มีคู่ นะ ขอดูคนโสดก่อนเลย คนโสดชาวราศีสิงห์ โสดนะ คนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีสิงห์ คนโสดช่วงนี้ โอเค คนโสดเนาะ คนโสดจะมีคนเข้ามาทำให้คุณรักนะ เพราะอะไรคุณได้ไพ่ คิงถือเหรียญ ได้ไพ่เดวิล แล้วก็ได้ไพ่2ถ้วย ได้ไพ่2ดาบ คนโสดช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากมีทรัพย์สมบัติ คุณอยากมีเงินมีทอง อยาก อยู่ได้ แต่ว่ามันมีกิเลส มีตัณหาเข้ามา มีคนรักเข้ามา มีคนเข้ามาหาคุณว่างั้นเถอะ ช่วงนี้ ทำให้คุณรัก หรือทำให้คุณหลงก็เป็นได้ ทั้งรักทั้งลุ่มทั้งหลงอะนะคะ แล้วไพ่เลยบอกว่าบางทีบางอย่างบางทีคุณก็ยังไม่อยากอะไรมาก ยังไม่อยากสื่อสาร ยังไม่อยากพูดคุย ยังไม่อยากอะไรมากในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนาะ แต่ก็จะมีคนเข้ามาแหละ นะ มาดูซิไพ่บอกว่า The Rose นะ ไพ่บอกว่าให้คุณฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ ก็ดูกันไป ดูกันไปก่อนดูฟังเสียงหัวใจตัวเองดีๆนะคะ คิดดีๆ ดูดีๆค่ะ เนาะ ว่ามันเป็นเรื่องของความรักหรือความหลง นะคะ เนาะ อาจจะมีคนเข้ามาคนโสดนะคะ บอกเลย มาดูคนที่มีคนคุยค่ะ สำหรับท่านที่มีคนคุยนะ สถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ท่านที่มีคนคุย สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ คนที่มีคนคุยช่วงนี้ ได้ไพ่10ดาบ 7เหรียญ 2เหรียญ คนที่มีคนคุย คุณคุยอยู่นะคะ แต่คุณประเมินเขาว่า คุ้มค่ากับการที่คุณต้องคบคนนี้ไหม นะคะ ตัวเขาก็เหมือนกับว่า เขาก็ยังมีปัญหาส่วนตัวของเขาหรือ คนคุยคนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณหรือของเขาอาจจะไม่ชอบ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะไม่ชอบ ต่างคนต่างก็รอว่ามันจะไปได้ไหม คบกันต่อได้ไหมนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่า คุณก็ประเมินเขา เขาก็รอดูว่าเขาจะไปกับคุณต่อได้ไหม เพราะว่ามันมีปัญหามีความยุ่งยากเข้ามาเยอะ แต่ก็มีโอกาสที่จะไปต่อกันได้ แต่ต้องอาศัย ระยะเวลา นะคะ เนาะ ไพ่บอกว่าต้องอาศัยระยะเวลาสำหรับท่านที่มีคนคุยนะ ว่าจะสามารถไปต่อกันได้ไหม เพราะว่า ตัวคุณอาจจะช่วงนี้อาจจะยุ่งในเรื่องของการหาเงิน การทำงาน นะคะ ตัวเขาอาจจะแบบมีปัญหาในเรื่องของงาน มีปัญหากับครอบครัวอะไรเงี้ย ผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงาน เป็นไปได้หมดเลยนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณก็คือสามารถไปต่อได้แต่ต้องอาศัยระยะเวลา แล้วไพ่บอกว่า ให้คุณดูว่า ดูในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ดูความสัมพันธ์ภายนอกภายใน หมายถึงว่าความสัมพันธ์ภายในระหว่างคุณสองคนโอเคเป็นยังไง มันยังไปต่อกันได้ไหม คุยกันรู้เรื่องไหม ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะต้องดู ฉะนั้นก็ต้องดูกันไปค่ะ เพราะว่าไพ่บอกแบบนั้นนะคะ อ่ะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะ มาดูสำหรับท่านที่มีคู่ คนที่มีคู่ชาวราศีสิงห์นะคะ คนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วเป็นอย่างไรบ้างชาวราศีสิงห์นะคะ มาดูกันเนาะ ว่าพลังงานไพ่อยากจะบอกอะไรในเดือนพฤษภาคมนี้นะ สำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีคู่นะคะ ช่วงนี้คุณอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์ไม่คงที่ อารมณ์ไม่แน่นอน บางทีอยากทำตัวเหมือนเด็กเนาะ บางทีอาจจะเครียดในเรื่องของการเงินนะคะ บางทีก็ไม่อยากพูดไม่อยากคุยนะคะเนาะ ไม่อยากพูดไม่อยากคุย ส่วนเขาเหรอ เขาก็มีปัญหารอบตัวเขาเหมือนกัน คิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับ เครียดบางทีบางอย่างเขาเพิ่งเริ่มต้นงานใหม่อะไรใหม่นะคะ เลยแบบ โอเค แต่พวกคุณก็ยังไปต่อกันได้ เพราะว่ามีภาระร่วมกัน มีบางอย่างที่จะต้องแบบ ยังอยู่ด้วยกันเนาะ บางสิ่งบางอย่าง แต่คุณก็ยังรักกันดีค่ะ ไพ่สองถ้วยนะ คุณสองคนก็ยังรักกันดี อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาช่วงอารมณ์ ความรู้สึกของแต่ละคนบางทีฉันอยากอยู่มุมของฉัน คุณอยากอยู่มุมของคุณ ฉันอยากทำงานของฉันให้เสร็จ คุณอยากทำงานของคุณให้ได้ดีนะคะ นั่นคือไพ่ออกมาแบบนั้น แต่คุณจริงแล้วลึกๆคุณก็ยังรักกันดีอยู่นะคะ คุณก็ยังรักกันอยู่นะคะ ของชาวราศีสิงห์นะ ไพ่ The Rose Oracle เลยบอกว่า จริงๆ พวกคุณก็มีสัญญาใจกันอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็พยายามที่จะไปด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ไปด้วยกัน ทำด้วยกันนะคะ อันนี้คือไพ่ของชาวราศีสิงห์ ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ